วันนี้มาสวนผักแม่ใหญ่ไหม คนศรีสะเกษแกปลูกผักงามงามนี่ต้องมาจี้ให้แกถอนต้นหอมแล้วเนี่ย แกบอกว่าอยากให้เดินมาเที่ยวสวนแกแต่เราก็ไม่มีเวลาเนาะ เวลาจะมาฝนฟ้าก็ลงก็เลยไม่อยากมา ดูผักแกสวยสวยงามงามมาได้นะเพื่อนๆ มาชมผักสวนแก แกน่ะไม่ค่อยอยากขายหรอกแต่อยากให้แกมีรายได้ ดูดูดูนั่นต้นมะเขือแน่เลย ดูดิมะเขือแกพริกแก เดี๋ยวมาซื้อมาซื้อให้แกปลูกไป แกจะได้มีรายได้ โอ้ยพี่ไหม
อะไร
นี่ใช่ไหมผักเสี้ยน ผักเสี้ยน พี่ไหม
เกลียด
เนี่ยผักเสี้ยน
เออ
เนี่ยผักเสี้ยนใช่ไหมมีผักเสี้ยน โอ้ยพี่ไหม เข้าใจทำคอกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันขึ้นเต็มเลยนี่ โอ้ยกินผักเสี้ยนไม่ใหญ่ไหมเนาะแกมือแกดีจริง ๆ เลยเนี่ย นี่นะ รู้ไหมว่าเพื่อนอ่ะเขาสั่งจองผักบุ้งกับผักคะน้าไว้ล่วงหน้าอย่างกับกิโลแล้วนะ บอกว่าสวนผักไม่ใหญ่ไหม มันเลยบอกว่าถ้ามีเอาให้มันอย่างกิโล ถ้ามีกวางตุ้งก็ดี
ได้หมดไปแล้วได้ก็ค่ะ
เวลาเราสั่งนี่ไม่ค่อยได้เลยยายไม่ใหญ่ไหมเนี่ย เอานะแม่ใหญ่ไหมปลูกนางรักเป็นดงเลยเด้อ ใครสนใจนางรักแม่ใหญ่ไหมมาได้เด้อพิกัดอยู่หลังอีก้าโอชุนด้านี่ แกอยู่บ้านทุกวัน แกจะทำสวนของแก โอ้ยงามงามงามเพื่อนอยากได้นางรักแม่ใหญ่ไหม แล้วนี่ อ๋อ เอาหัวหอมแซม อุ้ย ดีจังเลย ต้นพริก ต้นพริก ไม่เอาไปปลูกที่บ้านหรอก เดี๋ยวมาซื้อแม่ใหญ่ไหมเอาพริกเพิกเนี่ย แกบอกให้มาเอาพริกวันนั้นไม่มา หยิ่ง แกไม่ยอมเอาไปให้ด้วยออกดอกแล้ว
กำลังเป็นดอก
ผักชีนะจ๊ะผักชี ใครสนใจผักชีเนี่ยโหกินเมี่ยงปลา โอ้ย อีนางเพื่อนก็ไม่มา พอแล้วเหรอ
พอแล้ว ไม่งาม งามก็หลบไปเมื่อเช้า
ถอนผักชีไหม
ถอนไปทำไม
เอาถอนมาสิ จะเอารากมันเอาไปกินถามได้ถอนทำไม อุ้ย ดูสิแม่ใหญ่
เมื่อวานนะยังเอาไปให้หมดแล้วเหรอ
เอาราก ดูดิ ตะไคร้แกก็ปลูก นี่ไม่ใหญ่ไหมต้นพริกเหรอต้นอะไร
ไม่ใช่ ต้นไอ้ต้นแตร
เหรอ
แต่ต้นแตร
ไม่รู้จัก
ดอกแตร
เหรอ
เออ
แม่ใหญ่เอาไอ้นี่มันมาเหรอ เอา
ตัดต้นมันเสียบประจาน
ต้นจากไหน นี่กะเพรา
ตัดต้นมันเสียบประจานเธอเห็นไหม
โอ้ยแม่ใหญ่ไหมกะเพราเจ้ากระเพาะขึ้นเด้
เนี่ยเอาพริกไปให้ไอ้นิด
แม่ใหญ่ไหม
ของไอ้พี่เอาให้เธอไม่มาพี่ไม่ให้นิดไปเลย
แม่ใหญ่ไหมเออไม่ใช่ไม่เป็นไรแม่ใหญ่ไหม
เนี่ย
แยกมาให้มั่งเด
เอาได้
สามต้น
พี่มีพี่ให้ทั้งนั้นแหละ
สามต้นไม่ซื้อไม่เอาฟรีสามต้นนะ
เออ
เอานี่ด้วยนะ
ขอให้
นี่
อยากได้เถอะเอามังรักด้วย
สามต้น เออสามต้น100เดี๋ยวจ่ายให้
ตายแล้วกู ตายแล้วกูจะเอายังไง
เหมือนที่บ้านพี่สาวไอ้นั้นเขาขาย แยกมาแยกมาแยกมาวันไหนก็แยก ไม่สะดวกวันนี้ก็ไม่เป็นไร
ถ้ามาแล้วพี่ต้องเอาให้เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเธอหาเวลายากเหลือเกิน
อ่ะ เดี๋ยวไม่มา
ฉันกุ้มใจ
แกกลัวไม่
ฉันกุ้มใจกับเธอที่เธอมามันมาหามาเวลา
มา
แล้วพี่จะหาอะไรใส่ไอ้มังลักให้
แกกลัวไม่มา ก็กระถางน้อยนั่นไง
มันมีแต่ว่ามันกระถางนี่มันเป็นกระถางนะเนี่ยไอ้กอละสี่ต้นสี่ต้นห้าต้นเลยนะเนี่ย
แน่ละเอาออกมา
เออเดี๋ยวแยกให้
เอาให้มันเป็นเดี๋ยวมัน
ชี้เอาเลยจะเอาต้นไหน
ไม่ชี้
เอา
ต้นไหนก็เอามา
พี่ขายพี่ขายอะพี่ขายให้
เออก็พี่ขายไง
เออ
ต้นสวยๆอ่ะต้นนี้อ่ะ
เออเออเออชี้เลยสามกอ
เออ
กอหนึ่งมันมีสามประมาณสามสี่ต้นห้าต้น
อีนู่นด้วย
เออ
กะเพรา
เออ
กะเพราสองต้น
พอสองต้น
นางรักหนึ่งต้น แกมาให้ชี้
ว่าไป
มีกระถางเปล่า
เอายังไงเนาะน้องนุ่งเอ้ย
ไม่มีกระถางเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวกระถางมาให้
เออ เอายังไงเดี๋ยวเอาดินก่อนเว้ย
ถ้าไม่มีกระถางเดี๋ยวกระถางมาให้
กระถางนี้ พี่เอาดินก่อนเอาดินตรงนั้นมันเยอะ
โอ้ย
คูณใส่ไอ้นั่นเยอะดิน
โอ้โหนั่นน่ะไอ้ผักเสี้ยน งามจริงผักแกงามจริงๆเลย
เออ ขึ้นแล้ว <laughs>
นี่พี่ไหม
อะไร
ถอนผักชีที่มันแซมในนี้มาให้ก็ได้เนี่ย
เออนี่แหละถึงรากดีไอ้นี่ถึงรากดีถอนเลย
เออ ที่มันแซมอยู่ในผักน่ะ
แล้วก็ไอ้นู่นอ่ะเออใช่ ถอนเลยเพราะว่าตรงนี้รากเยอะแต่เยอะกว่ามันไม่ได้ลดเลยมันจะขึ้นหรือเปล่า
เราชอบใช้ราก แกบอกถอนเลย
กำลังปลูก ถ้าจะกินจริงๆมันต้องบอกว่าจะกินอะไรเราไม่รู้ว่าใครชอบกินอะไรแต่เราปลูกแต่เราที่เราชอบอะไรเราปลูกอันนั้น เราไม่สนใจใคร
ก็ผักอะกินได้ทุกอย่างแหละ จะผักอะไรก็
ถอนแล้วก็เอาไปล้างไม่ต้องเคาะออกหรอกหนู
ไม่ได้เปลืองดินเปลืองดิน มายุ่งอีกมายุ่งอีก
เฮ้ยพี่ไหมหักเอาแล้วแน่
ไม่เป็นไร
พี่ไหมหักแล้วเพราะว่ามันยาวพี่ไหมเลยหัก
เราต้องการราก ตอนนั้นแกเก็บไปให้2 กรัมเยอะมากยังกินไม่หมดเลยจะ
เออ
ชวนเพื่อนมากินเมี่ยงปลาอยู่วางเอาสิ
แล้วทำไม แล้วเธอทำไม มันยังไม่หมดค่อยมาเก็บไปกินใหม่ก็ได้
จะเอารากค่ะรากนะคะรากค่ะ ต้องการรากค่ะผักชีกินแป๊บเดียวแหละใส่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> จะกินแล้วมาเก็บอยากให้มาจริงๆเลยไม่ใหญ่คนนี้นี่ จะเดินมาวันละ38 ชั่วโมงเลย
ไหนเอาต้นนี้เหรอไอ้นาต้นนี้ใช่ไหม
จ้ะ ใช่แล้ว แม่นแล้ว
กำลังออกรากไอ้นาดูไอ้นาดูรากมัน
ใช่ดีพี่ไหมจะได้อันนี้เพราะว่า
โอ้ยหอม
กลัวมันตาย
มันไม่ตายหรอกนี่เอาไปเลยนะเนี่ย
พี่ไหมนะไม่ตายหรอกแต่มันอาจจะตายเวลาไปอยู่กับอีชันแล้วมันก็จะไม่รอดค่ะ
ตายละ กระถาง
ถางมีบอ
กระถางนี่ต้องตีกลับนะเนี่ย
โอ๊ยไปเอาที่บ้านเยอะแยะเป็นดง
หรอ
เออไปเอาเลยปะ
พี่ไหมอาภัพกระถางมากๆเลย
ไปเอาไปเอาไปเอากระถางที่บ้านมีซ้อนๆกันอยู่ให้เลย แล้วพี่ไหมก็จะได้แยกไว้ขายเดี๋ยวจะให้เพื่อนมาเอาเดี๋ยว
ไม่เอาอยากได้มาเอาเลยนี่แปลงนี่ไม่ต้องเอาลงนี่เอาขึ้นมันจะเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยว ซื้อให้เพื่อนซื้อค่ะไม่ต้องให้เขาฟรี เพราะ
เอาไอ
ว่าเราอุ้ยหาทิ่มอะไรตามมือ
เอาอะไรอีก
เพราะว่าเรารดน้ำ ดินเราก็ต้องซื้อปุ๋ยเราก็ต้องใส่ ให้ค่าปุ๋ยค่าดินไม่ให้ค่าแรงหรอก โซ่ ได้แล้วผักรากผักชีนะคะ
มาใส่ถังนี่แล้วก็แกว่งแกว่งแกว่งเพราะพี่แกว่งเช้าเนี่ย
สวยๆสวยๆนี่
แล้วก็มาเอาน้ำนี่ใส่ลงไป
ถ่ายกันยาวๆหูงามมากเลยอ่ะนี่หน้านี้นางรักนะจ๊ะจะแบบ
มาแกว่งดินลงตรงนี้แล้วก็เทลงตรงนี้แหละ
popular popular มากเลยค่ะ
นี่ค่ะ แกว่งลงไป แกว่งลงไป
ไปกินเมี่ยงปลาด้วยกันไหมพี่ไหม
เอาก็ได้
นะที่เราชวนเขาเขาก็ไม่ไป
จะตัดหญ้า เอากองไว้ก่อนไหนเดี๋ยวพี่ไหมเอาถังก่อน
ถังก็ไอ้คุดไว้ข้างหลังบ้านทำไมอ่ะ
ฮะ
น่ะ
ถังนั่นถังเอาไอ้นั่นออกไงเอาของออก จากถังเพราะว่าจะเอาพวกนี้ไว้เข้าบ้านไม่รู้จะเอาออกก็เลยไม่เอาออกอ่ะถังดีๆนี่แหละ
เราก็ไม่ได้เอาตะกอกตะกร้าเดินมาแต่ตัว กับหัวใจ
โอ้ย
<laughs> แค่เดินมานี่ก็
ขอบใจที่มายังคิดถึงพี่
<laughs> คิดถึงอยู่ตลอดจ้ะแต่ไม่ค่อยอยากจะคอนแทค
ส่วนตัวพี่เองพี่ก็คิดถึงน้องๆตลอดแหละ
เพราะว่า
ไอ้นาลากเยอะๆนะไอ้นา
เกรงใจ ดีแล้วลากเยอะๆจะได้อยู่รอด
อยู่รอดปลอดภัยแน่เชื่อได้
เพราะว่าเวลาเราอยากกินเราก็ได้ใส่ให้มันหอมๆ ไม่ได้หวังแบบว่าให้มันไอ้นี่หรอก ให้มันแบบ เวลาไปซื้อเขาแล้วเรากินไม่ทันมันเน่า แต่ถ้าเรามีกับต้นเราก็จะได้ ตัดทีละใบครึ่งใบ
เอาตัวนี้พี่ไหมแบ่งให้ไปปลูกเด้อ กินแล้วก็คิดถึงพี่ไหมด้วย
คิดถึงอยู่ตลอดแล้วค่ะพี่ไหมให้อะไรไปก็ต้นหอมก็ยังบอกอุ้ยขอบคุณมากอุตส่าห์เอาเมล็ดผักไปแขวนไว้ตรงประตูหน้าบ้านเขียนชื่อด้วยนะ
ตัวไม่รู้
น่ารักมากๆยังบอกว่าดูสิขนาดไม่ได้ไปหาแกแกก็ยังนึกถึงเรา อย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรหรอกสำคัญไม่มีอะไรไปให้
คนมีนะโอ้ยไม่ต้องไปแล้วเอาอะไรไปให้หรอกจ้าแค่ไปถ้าว่างก็ไปถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องไป
งานก็ไม่ได้ทำ
ยังบอกกับ เพื่อนๆเลยว่า
แค่ได้ทำงานก็ยังว่าหน่อย
เราเป็นคนที่แบบว่า
พี่ไม่ไปเรียน
ไม่จำเป็นจะต้องคุยกันทุกวันแต่ก็คิดถึงกันตลอด เพราะว่าเราไม่มีอะไรต่อกัน
เอามาใส่
โอ้ยขอบพระคุณค่ะอุตส่าห์แหวกให้ด้วย นี่ดินนะจ๊ะ
ไปล้างเอง
งามมากๆอุ้ยเหลือไปล้างอีกแล้ววันนั้นล้าง5น้ำ จะใส่ตู้งามมากๆเลยผักชีเหมือนของเราตอนปีที่แล้วเลยปลูกอย่างเงี้ยพอเราฝนมาล่าไปหมดแล้วก็ถอนเอาไปขาย
ล้าง 10น้ำก็ล้าง แม่ ไอ้นั่น แปลงนั่นไงที่ถอนไปอ่ะ
แปลงนู้นใช่ไหม
ก็เลยเอาผักบุ้งลงใช่
แล้วทำไมผักบุ้งลงไวจังเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ใหม่เพิ่งจะถอนผักชีไปแล้วลงผักบุ้งตอนไหนนะ
ผักบุ้งพี่หวานไว้แล้ว
เหรอโอเค
พี่หวานแล้วพี่เอามาแปะไง
อ๋อฮะ
เอามาหวานแล้วลงแปะ
เข้าใจ
ไอ้นี่ไม่ได้หวานนะเนี่ยไอ้นี่แปะนะเนี่ย
ทำบ้านผักได้หลังใหญ่ ไอเนี่ยเหรอ
แปะเอานะเนี่ย
อ๋อฮะ
หวานใส่เห็นไหมมันถึงใหญ่เร็วกว่าเพื่อนก็คือพี่หวานตั้งแต่หนาวนู่น
อ๋อ
หวานเอาใส่นี่ไว้ตั้งแต่หนาว เพราะว่าร้อนมาพี่ก็เอาออกแปะเลยเห็นไหมมันโตเร็วกว่าเพื่อนน่ะมันออกเร็วกว่า
อ๋อ สวยงามมากเลย
มันก็เลยพวกนี้เพิ่งจะโดนปุ๋ยนะเนี่ย
นี่ดูนางไงดูนาง
มันก็ใส่มางงมาแง้งไว้พริก
นางขยันนางเก่ง
เอาผักอะไร
เนี่ยหลังคาก็มีหลังคานี่จะเอามาทำไอ้นี่ใช่ไหม
ไม่
สระน้ำเหรอ
หลังคาเหลือหลังคาเหลือจากทำบ้าน
อ๋อฮะเนี่ยทำบ้านผักโรงใหญ่ๆเลยเนี่ย ใช้หลังคาไอ้นี่ก็ได้แล้วก็ข้างๆก็ใช้ไอ้แผ่นอะไรใสๆอ่ะที่เขาไว้มุงหลังคาแบบนั้น
ไม่เอา ต้องทำก็คือแกจะซื้ออย่างนั้น
โอเคนะคะเดี๋ยวจบคลิปก่อนนี่เราก็ได้ผักแล้วกับนู่นนะจ๊ะนี่
มันกำลังแตกนี่นะยอดมันกำลังขาวๆนี่น่ะ ยอดกำลังขาวๆกำลังแตก
เอาตังค์มาจ่ายพี่
เอาผักอะไรไปกินมั่งหนู
ผักสลัดไงพี่
สลัดอะไร
สลัดที่กินกับเมี่ยงอ่ะ
เมี่ยงเหรอ
ใช่
ที่ไหน
อีลูกกูเตะแล้วไงอุ๊ย
เดินดีๆเดินดีๆดิถังหัวลง
ขอโทษขอโทษ ไม่ได้มองตีนไม่ได้มองตีนนี่แหละจะเป็นคน สะเพร่าอย่างนี้แหละ สวย สวยมากนุ่นนาง แล้วอะไรย่านางขึ้น โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ให้ดูผักสวยๆปลอดสารพิษนะจ๊ะ นางปลูกเองปลูกเอง นางปลูกเองทำเองนี่เดี๋ยวเราจะขโมยผักชีตรงนี้ของนาง เพราะว่าเราชอบรากผักชี so งามงามงามแต่พริกไม่เอาหรอกเพราะว่า เดี๋ยวมาซื้อเม็ดแกเอา โอเค bye bye อยู่ข้างหลังอีก้าเนี่ยค่ะอีก้าโอเชียนด้านี่ค่ะบ้านแกอยู่นี่เลยหลังสีขาวโดดเด่นใครมาก็เจอนะจ๊ะ bye bye นะคะ สวนผัก